พาดหัวข่าววันนี้ หลักเกณฑ์การลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็ก มาดูหลักเกณฑ์และขั้นตอนการลงทะเบียนกันเลยนะครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี คุณสมบัติเด็กแรกเกิดที่มีสิทธิ์ 1. มีสัญชาติไทย พ่อแม่มีสัญชาติไทย หรือพ่อหรือแม่มีสัญชาติไทย 2. เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2558 เป็นต้นไป จนอายุครบ 6 ปี 3. อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย 4. ไม่อยู่ในสถานะสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน ผู้ปกครองมีสิทธิ์ลงทะเบียน 1. มีสัญชาติไทย 2. เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะ 3. เด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่ร่วมด้วย 4. อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย คือสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี หมายเหตุมารดาที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ยังไม่ต้องมายื่นคำร้องขอลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด สถานที่รับลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนได้ในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิด และผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงดังนี้ กรุงเทพมหานครลงทะเบียนที่สำนักงานเขต เมืองพัทยาลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาค หรือเทศบาลลงทะเบียนที่องค์กรบริหารส่วนตำบล เอกสารประกอบการลงทะเบียนประกอบด้วย 1. แบบคำร้องขอลงทะเบียนดร01 2. แบบรับรองสถานะครัวเรือนดร02 3. บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง 4. สูติบัตรเด็กแรกเกิด 5. สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครองบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยบัญชีเงินฝากเพื่อเรียกธนาคารออมสินหรือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น 6. สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเฉพาะหน้าที่ 1 ที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์ในกรณีที่สมุดสูญหายให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่ 1 พร้อมให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข บันทึกข้อมูลและรับรองสำเนา 7. กรณีที่ผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนและสมาชิกในครัวเรือนของผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียน เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือพนักงานบริษัทต้องมีเอกสารใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนที่มีรายได้ประจำสลิปเงินเดือนหรือเอกสารหลักฐานที่นายจ้างลงนาม 8. สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรแสดงสถานะหรือตำแหน่ง หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงตนของผู้รับรองคนที่ 1 และผู้รับรองคนที่ 2 ขั้นตอนการลงทะเบียนกรอกเอกสารการลงทะเบียนพร้อมแนบเอกสารประกอบการลงทะเบียน มารดาหรือบิดา หรือผู้ปกครองขอรับสิทธิ์รับเงินอุดหนุน ณ หน่วยงานที่รับลงทะเบียนใกล้บ้าน หน่วยงานรับลงทะเบียน อบต.เทศบาล สำนักงานเขต ตรวจสอบความครบถ้วน หน่วยงานรับลงทะเบียน ปิดประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ 15 วัน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุน เข้าสู่ระบบฐานข้อมูลกรมกิจการเด็กและเยาวชน ประมวลผลรายชื่อผู้มีสิทธิ์ส่งให้กรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์ให้กรมการปกครองตรวจสอบสถานะรายบุคคล กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุน กระทรวงสาธารณสุขติดตามประเมินผลพัฒนาการเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวศูนย์ปฏิบัติโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชน หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ